ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกปเนเนี้ยเนี่เนียเนียเนี่ยเนเนียเียเนี่ยเ่เนี่ยเนี่เี่ยเ่เนี่ยเนเกี่ยเีเี่ยเนเนี่ยเนีอเนี่ยนี่ยเนี่ยเนียเนี่ยเ่เนียนเี่ยนเนี่ยย่ยเดียวเีเี่ยเ่ย มีท่าประกอบอ้าวพี่ยืนร้องเพลงเนี้ยเนี่ยเมินของพี่ทำนาไม่ได้เข้าเด็กไหมเพื่อเพื่อความน่ารักเพื่อความน่ารักแล้วก็ให้เขาเห็นภาพต้องทำยังไงต้องทำท่าป,ปักก้นกาน้าไหนทำให้ดูหน่อยดูนะได้เมิอของพี่ทำนาทำนา,า้หัถกเื่อ,อ,อสัรหาให้กูตลอดนะมึงเนี่ยอ,อยให้ผูหอยากไหมกูยอมอขอกาลังใจให้นถ้าผูชมต ยังยังเลยท่านผู้ชมครับการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงที่เราไม่ค่อยเผยแพร่ที่ไหนเพราะว่าส่วนใหญ่จะติดเลดน,นะฮะต้อง3าที่แบวกเข้าไปถึงจะดูไดไ้เกินไปต้องมีลูกมีผัวม,มีมีแล้วถึงจะด,ดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจครับใครอยากให้น้องนุกกฤษดาทำท่าปักตนกล้าเขาเสียงปรมือได้แล้วปักทำปัดยางช้าแน่มึง บอกเขาว่าปักให้ได้แต่คอนิดเดียวพอนิดเดียวพอม้านของทีทำนาทำนาลาตก้อเ้วเดี๋ี๋ยวเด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 า๋ยีเเดีดีีเยเยดยยเยเยยยี พี่นุ่นนัลลีเกโอเคแล้วเป็นประทับใจมากแต่ว่าการเล่นมันต้องมีการร้องการรำเมื่อกี้เนี่ยเขาทำนาเกลือเขาเห็นไหมเขาปากักนาเกลือเราเป็นเขาทำนาข้าวเขาปักปักต้นข้าวเราเป็นสา,นา,าวนาเกลือเราก็ต้องร่อนเกลือด้วยดูนะน้องก็ทำนาเกลือขา,อายเกลือเลี้ยสืบข้าวโอเคทานผู้ชมครับขอยากให้น้องนุงนง่นในชนั่ทำเขอเสียงปบบมือใด อะเริ่มต้นจ้ะเห็นไหมเนี่ยฮะก็นิดเดียวพอเขาก็ใส่ชุดเหมือนกาเลยนิดอันนั้นนิดเดียวเดียวนิดเดียวได้ไหมอยากดูไหมแม่อยากดูไหมแม่ถ้าพบกันมานของพี่ทำนาทำนาอะไรอะ มีเงินแสนหนึ่งถ้าจะหาไหมครับลิเกคณะนี้เคยเห็นไหมครับพระเอกมาบ้านของพี่นางเอกมาน้องก็ทำมีไหมอยากดูอะไรแปลกๆหาไปครับราคาโปรโมชั่นหาสองงานติดราคาแค่999บาทอยเ่้เอนมึงเนี่ยพาพวกกูเสียหมดนะกูตั้งใจเล่นลิเกกันเหรอมึงก็